นักเรียนทุกคนวันนี้จะมีนักเรียนใหม่เข้ามาเรียนนะครับ แต่รอให้เขามาก่อน โอเคครับโอเคค่ะ โอเค นักเรียนทุกคนวันนี้จะมีเด็กชายแจ็คกับเด็กชายคอกเข้ามาเรียนใหม่นะครับ เด็กชายแจ็คกับเด็กชายคอก ทักเพื่อนหน่อยสิ เรามาฟังเสียงของ เด็กชายคอกกันดูนะครับ ไงเพื่อนฉันชื่อเด็กชายคอกนะไงเพื่อน ฉันชื่อเด็กชายควาเล่นะไงเพื่อนฉันชื่อบิ๊กบัม ไง ไงเธอเราชื่อ กิตตี้ใช่ไหมคะไงเพื่อนเราชื่อ ปอมนี่โอเค เรามาฟังเสียงของเด็กชายแจ็คกันดูมั่งดีกว่า ไงเพื่อนเราชื่อแจ็คนะ ไงเพื่อนเราชื่อกวาเล่ ไงจ้า ฉันชื่อ ปอมนี่นะจ๊ะ มาต่อกันที่อีกคนนึง ไงเพื่อนเราชื่อบิ๊กบัม ไงเธอเราชื่อกิตตี้ โอเคนักเรียนทุกคนวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ใครอยากดูคลิปตอน2ก็คอมเมนต์มาเลย